เอาวางก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูหนูจะทำอะไรคะ
หนูทำอะไรลูก
หนูจะเปิดกล่องของขวัญ
หนูจะเปิดกล่องของขวัญ
ใครส่งมาให้หนูอ่ะ
ใครส่งมาคะ
แม่หนิง
เขาไม่ใช่แม่หนิง
ไม่ใช่
ป้า ป้าหน่อย
ป้าหน่อย
เอาพูด
ป้าหน่อยค่ะ
โอ
บานนี้ก็ป้าจ้างผู้
้
ว่าหลายจัง
ใดส่งของให้เจ้าว่าถึงไปไปดูแล้วก็คือเป็นของ
เฮ้ย วี
แบบว่าพี่หน่อย เพราะว่าเห็น
วีแว่นตาของหนู
อุ้ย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  แว่นตาใครอ่ะ
ว่าแตก
สงสัยของเมลี่หรือเปล่าหรือของใคร
โอ้ใส่ใส่ดูของสายตาผู้ใดใส่ได้ก็เอาตัว
เราใส่ได้
เออมาใส่ดูสิ
แม่
ให้แม่ให้ป้าจันใส่ดูสิ นั่นแหละจ้า เนาะ
เฮ้ยเราใส่ได้พอดี
ไหนให้แม่ลองดูสิ อู้
แม่
ปาดปาดพี่หน่อย ปาดปาดปาดขึ้นค่ะแขนอย่างนี้ผ้าห่มน้องไม่มิ้นเดี๋ยวเอาผ้าห่มกันลูก
โอ้
ปาดเหมือนของน้องมิ้นเลยสวยเลยไหนแกะออกดูสิลูก
ไหน
แกะของขวัญแบบน้องเมลีไม่อยู่นะคะ
นี่ใคร
ทุกคนขา
เขาเลื่อนตรงนี้
แต่ว่าเมลีเขาไม่ได้มาแต่ว่าใส่ก็แกะก็จะได้
อ่าเอาไปดูเอาไป เอาไปใส่กล้อง
อันไหนเอาไปให้น้องได้ก็จะเอาไปให้อันไหนเอาไปให้ไม่ได้ ก็จะเอาไว้บ้านนี้แหละเวลาน้องมาก็หอบไปจ้ะโอ้ ผ้าห่มสวยจังเลยไหนไหน
หนูรัก
ไหนโชว์ดูสิลูก
แม่หนูรักอันนี้มากกว่า
โอ้
โอ้หนูรักอันนี้มาก
หนูรักมากเลยนุ่มนะลูกเนาะขอบคุณค่ะเร็ว
มันนุ่มนิ่มเลย
ขอบคุณค่าก่อน
โอ้
โอ้
นี่มีกระเป๋าด้วย
กระเป๋าโอ๊ย
อุ้ยน่ารักจังเลย
อุ้ย
ข้าวหนูไหมอ่ะ
ว้าว เออกระเป๋า
แม่
เอาหนูมาฝั่งนี้ก่อนลูกมาฝั่งนี้โอ
กระเป๋าเป้ กระเป๋าเป้อืมนั่นแหละเอาไปหันดูสิหันด้านหลังดู
้ หนูตัวหนู
อืมเก่งเก่งหันถอยออกมาลูก
เราใส่อะไรก็ได้นะมีมีที่หวังอะไรก็ได้เลย
ค่ะเปิดเลยจัน
แม่ลิปอะไรอ่ะเนี่ย
โอ้โห
โอ้แม่ลิปสติกแม่
กระเป๋า
ว้าวมีลิปสติกความว้าวจัน
โอ
มีลิปสติก้ในกระเป๋าบอกสวยนะจันกระเป๋าเออ
เออสวย อ่ามีสายข้างใน
อันนี้ก็น่ารักเออสายคิ้วสายข้างใน
บอสายสะพายอยู่ข้างในอืม
สายสะพายไหม
ไปดูอีก
โอ้คุณเปิดได้หันมีลิปสติก
อุ้ ย
โอ้
โอ้ ของใส่ว่าไปให้เลยเมลี่เนี่ยเลย
อะไรอ่ะ
องใส่ให้พี่เมลีแต่ว่าเออ
หนูหนูอย่าไปยืนบัง
หนูอย่าบัง องใส่ให้พี่เมลี่พี่เมลี่ก็นั่งมาแต่งตัว
อืม
อันนี้กระเป๋าน่ารักมากเลย
กระเป๋าของพี่
กระเป๋าน่ารักมากเลย
อุ้ยอันนี้ก็สวยลายสวยมาก
อุ้ย
โอ้ยอันนี้ก็สวยมิ้น
เลย พอลิปสติกพออันนี้
เออ กระเป๋าพี่หน่อยพี่หน่อยโอ้ยจะมันหลายมันสวย
พี่เบิ่งดูนะ
โอ้ยมันนี่ก็งาม
อ่า
อันนี้เป็นพวกคาดเอวหรือเปล่าจัน
มันเห็นด้วย
ใบงามๆหมด
มีแต่ใบสวยๆโอ้สวยจ้ะอันนี้ก็กระเป๋า
สวยปะ
อันนี้ก็กระเป๋านะคะ มีอะไรอีกมิ้นข้างในน่ะ
ไม่มีอะไรแต่แค่นี้
มิ้นมิ้นป้าให้ดู
เมียน อะไรเอ่ยวะ
ไม่มีผ้าห่มอีกแล้วอ่ะ
อะไรเสียง
หอบ
โอ้
ดัง
กินเลยลูกข่อย
จืดจืดจืดว้าวมิ้นชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้กับตัวนี้
เอาเลือกหนึ่งตัวสิตัวหนึ่งให้พี่เมลี
อันอันอันนี้ให้พี่มาเรียนนี้ให้หนูมัน
อะไรปอกหมอน
โอเค
นุ่มนิ่มอันนี้อันนี้มันนุ่มนิ่มอ่ะ
นุ่มนิ่ม จ้าโอเค
แม่หนูลองทาแล้วมันทาได้ดิ
เออเอาไว้ให้พี่เมลีทาหนูยังไม่โตมึงพี่น้อง
อะไร
แม่หนูบอกให้ใน้ตัวหนูก็เฮ็ด
โอ
กระเป๋าอีกแล้ว
ได้
อืม อันนี้ก็กระเป๋ากระเป๋าเป้เล็กๆน่ารักมากเลย
ตอนหนูไปโรงเรียนหนูจะไม่เบื่อ
กระเป๋าเป้
อื
ยังไง
โอ้หนูไม่เบื่อใช่ไหม
ม
แม่หนูจะไม่เบื่ออะไรเลย
อืม เออหนูจะไม่เบื่อ
ปลอกหมอน
แม่ถ้าหนูเบื่ออะไรอ่ะ
นี่ปอกหมอนไหม
เอามันลูกมานี่กางเกง
กางเกง
กางเกงใส่อย่างก็พวกกีฬาพวกอย่างเงี้ย
ก็ตัวน้อยเลยไม่เห็นเขาใส่
อันนี้อะไรนี่
ปลอกหมอน
โอ้นี่ปลอกหมอนมีปลอกหมอนด้วยเออใส่กับเซียวใส่อยู่นี่แหละ
วิ แม่ แม่ข้างหลังพอ
อืม เสื้อ
ไปใส่บ่ได้ดอก
เสื้อใส่อย่างนี้จัน ใส่ฉันเนาะหรือใส่ไม่ไม่รี
อืม
หนูเอาไว้
ไหม
กับเม
ใส่
เออ
ลี่ซ้ำซู
หนู หนู
ใส่สู
ซีกัน
หนูจะได้ไม่เบื่อตอนไปโรงเรียนหนูจะ
สีกันเดี๋ยวจะลองใส่
โอ้ยนี่ก็น้อยกว่าบ่ได้ดอก
ไม่ระเบื่อ หนูจะหนูหนู
<laughs>
มีแต่มีแต่โตน้อยๆใส่บ่ได้
นี่กัน เออนี่กันหน่อยจันใส่บ่ได้
หนูหนูจะไม่
ถ้าใส่ก็ใส่ได้
เบื่อ
ถ้าใส่บ่ได้ก็เป็นนุชเป็นสนาเนาะนี่
หนูต้องมี
โอ้
หนู
ย่างใหญ่อยู่
นี่เด้เออ
หนูมีลิฟต์
นี่ นุ
นี่
ด้วย
มีเมมามิ้นดู
ตัวใหญ่
เออ
รูปอะไรนี่ลูก
ลูกป้าสาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
โอ้เสื้อตัวนี้น่ารักมากเลย
เออ
ไม่เลยนี้ดูสวยอ่
เสื้อแจ็คเก็ต
อุ้ยผ้าห่มอีกแล้ว
ะ
โอ้เสื้อแจ็คเก็ตป้าสายเอานะนี่ตัวนี้น่ะอืมป้าชอบตัวนี้
อืม
เสื้อกันหนาวพอดีเลย
เออเสื้อกันหนาว
แม่เขามีแนวรูดอีกแล้ว
เออ
จ้ารูดโอ้
เออมีแนวรูดอุ้ย
มีแนวรูดอีกแล้ว
เสื้อกันหนาวพอดีเลย
อุ้ย สวยอ่ะ
เออ เออพอดี
พอดี
เออ
ไปพอดีเลย
ป้า ป้าดาวนี่ปะ
เอาจ้ะ
นี่ กสิบ่ซ้ำเจ้ากันเลย
โอ้
มันใส่ยัง
สวยอ่ะ
ไม่ได้ใส่แว่นปะ โอ้ยสวยอ่ะ
บ่ได้ใส่
แว่นตาป้าไปใส่มิน
ของของหนูสวยว่ะ
ก็มินป้าเอาแว่นตาไปใส่มิน โอ้นี่เด็โอ้
โอ้
ย
ผ้าห่มไหม
ป้าพอไม่แต่ตัวตะหักกว่านี้น้องมินเนี่ยนี่สิได้แต่ว่าเอาภาพมาให้พี่เมลี่อันหนึ่งหมาย
อืม อืม
โอเค
ถึงว่าเอาภาพไปในห้องนะลูกนี่
เออ เออ
ป้าตะหักให้มิน
ยังว่าอยู่คน
พอห้องไม่แต่ตะหักพี่น้องมึง
อืม
มึงเนี่ยแหละ ตุ๊ดตูด น้องมิ้นสวยจังเลยแต่ง
ตึ๊ดตึ๊ด
แต่งหน้าแล้วสวยจังเลย
เฮ้ยอันนี้สวยอ่ะ โอ้อันนี้หล่อมากเลย
สวยกันนะลูกก็เอิญ
หล่อมากเลย
อันนี้หนูใส่
อุ้ยเสื้อกันหนาวด้วยน่ะ
เสื้อกันหนาวอันนี้ใส่ เอส จันเธอใส่บ่ได้หรอกใส่ เอส
อืม
ใส่ เอส อืมอันนี้เสื้อกันหนาว
แม่ถ้าก่อนเมื่อไหร่หนูจะ
ผ้าห่มคอตตอนพี่น้องเบิ่ง
จ้ะอุ้ยน้องขาเอาของออกก่อนค่ะอย่าเพิ่งเข้ามา
อย่างดีเลย ของออกก่อนมิ้น
เอาไปก่อนค่ะ
นี่จันเธอใส่ได้บ่เธอเอาบ่สวยได้สีเหลืองฉันก็มักอยู่
จะสวยอยู่เป็นตะตัวหน่อยบ่
อู้หน่อยจังได๋เบิ่ง
เอ
ทำมันหนาวน่ะนะ
อ วะ
เออ
ทำมันหนาว แล้วสีชมพูน่ะหน่อยอยู่ตัวนี้บ่หน่อย อันนี้ของอันนี้ไซส์อะไรไซส์ S มั้งนี่ นี่ไซส์ S เดี๋ยว
ดวงวัน
ใส่จะใส่นี่ไซส์นี้
โอ้
แล้ววัน
มินก็ใส่
น้องมินน้องมินอย่าสูงใส่หัวลูก
ไหน
มิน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 อย่าเล่นอย่าเล่น
เอาหนูพูดสิรีวิวเหมือนหนูดูเลย
รีวิว
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาของออกก่อน
หลับ ไม่หนูจะหลับมาตรงกลางอ่ะ
โอ้
หนูหลับมาตรงกลางได้
มันกางเกง โอ้ยเอวก็จะว่าคอยเลย
ดู
เออ ถ้าใส่นอนกันไหนใส่เหล็กเอวนะจันเนี่ย
เออ
สิใส่ไหนอยู่จันนี่นี่
เออ
นี่เสื้อในตัวนี่ให้จันใส่ได้ให้จันนี่จันแล้ว
ตัวนั้นใส่ อุ้ยน้องมินน้องมิน
ปิดไว้แม่
ค่ะ
อย่าพึ่ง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 
เดี๋ยวเพิ่งปิดค่ะ เดี๋ยวให้ป้าดูก่อน
อุ้ย แม่ซื้อลาบู
อันนี้ไซส์ M
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่ดูก่อน
อันนี้ไซส์ M ถ้าเอ้ยไม่รู้ว่าจันจะใส่ได้บ่ไซส์ M
อ่าอันนี้เอฟบัว
นะ
ไม่อยู่
เออ S S เนี่ยเธอใส่บ่ได้หรอ
เออ
แล้วมันเป็นตรง
แต่ว่ามันเป็นสีขาวเนาะหมายถึงบ้านเราน้ำมันไม่อันนั้นนี่เธอใส่ได้อยู่อืม
อ่า อ่าได้อยู่นั่นนะอ่า
นี่ให้จันนี่
อ่า
ปั่นครั้งเดียวมันก็เหลืองบ้านเท่านั้นพี่น้องเฮ้ยปั่นใช่นะอืม
โอ้
อันนี้
โอ้สวยเสื้อสวย
อุ้ยนั่นนั่นนั่น
โอ้ อันนี้อันนี้จะไปฝากเมรีจ้ะ
เอาไปฝากพี่เมย์
เออเอาฝากพี่เมรีใช่จะจะจะเอาไปเฉพาะส่วนที่เอาไปได้ด้วยค่ะพี่พี่หน่อย
จับ
ส่วนที่เอาไปไม่ได้ก็จะเอาไว้ในนี้นะจ๊ะเอาไว้ในอันนี้จ้ะ
ตาก ไปใส่พุ่น
เอาไว้ในในตู้ให้เมรีมาเอาปีหน้า
อุ้ยน้องมินเฮ้ย
อุ้ยปวดขา
อะไร อะไรติดมือ
ฟังไม่ดี อุ้ยน้องมินน้องมินอย่าค่ะอย่าค่ะ
นี่จัน
เออ
เล็กอยู่นี่เล็กเล็กแห้งเรียนว่า
บอกมันจะหักบ่
เออ
ติดกระดุมบ่ได้
เราจะรู้คำตอบได้ไหม
อืม
หักหักเลย
อุ้ยน้องมิ้นอย่าค่ะ
ต้องเป็น ต้องเป็นคนเล็กๆนะเป็นคนนั่นตัวเล็กๆเป็นคือใส่ได้
อะไรมาทำ
อยู่เท่าไหร่เป็นแต่หน่อยในป่าได้แล้วล่ะนี่
ให้เชื่อ
เอาเสื้อป้าก็ออกพร้อมบัด เอาเสื้อกล้ามจะของโอ้เหลือเสื้อจะของไว้เอา
เอวมันเล็กไปค่ะใส่ไม่ได้ป้าทรายเนี่ยสิได้อยู่
เออปลาใส่สิได้อยู่ นี่
หน่อยได้พญาไพ่แล้วสิใส่เออ
เออเออขนาดไพ่ใส่ได้
อืม
เอาของผู้ชายน่ะนะคะนี่ขนาดไพ่ใส่ได้
อืม อืม
มันมันจะเป็นแบบของวัยรุ่นได้นี่
อืม
เสื้อแขนยาวเวลาเราหนาวหนาวน่ะนะจะเสื้อแขนยาวแบบนี้สิ
อืม อืม อืม
มันแขนยาวตัวนี้นะ
นี่ผ้าห่มมันสิผ้าห่มแบบแบบแบบของเจ้าแบบอยู่ในห้อง
แม่ปิดไฟ
เออแบบอยู่ใน
เจ้า
ปิดไฟ
หัน
ปิดบ่ได้แล้วลูกมันมันพังแล้ว
อันนี้เป็นกางเกงกางเกงยีนเดี๋ยวใส่จะใส่ข้อบน
ได้ปะ
อุ้ยใส่ได้ฉันใส่ได้แต่
แม่
อืม
บ่หัวเป่าใส่ได้ยังไง
ปิด ปิด
ได้ได้ได้เออนี่สิใส่ไปมืออื่นนี่ละ
แม่ปิด
หมดสิทธิ์เลยค่ะมีแต่ตัวเล็ก
กันนะนะ เออ จันหมดซิดน้องนุ่นจันหมดซิด ตัวนี้ขาตรง
ๆ
โอ้ยขาตรงนี่นี่ของนี่นี่น้องนุ่นนี่ใส่ได้อยู่ยีนตัวนี้
นี่แม่ดูออกได้
เอาให้น้องนุ่นเบิ่ง
งามอยู่เด้
ขาตรง
ใส่ขาบ่ใหญ่แห้งดอกสำหรับเธอนั่น
ขาตรง เออขากระบอกอันนี้เสื้อเอากางเกงใส่นอน
เออ มันก็เอวน้อยๆบาด
ถ้าเอวใหญ่กับจันใส่ได้
จำนมรถ
รับไป
เกงเอวสูง
นี่จ้ะเป็นเสื้อ
เอวสูงล่ะดีใส่เสื้อตัวน้อย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเอาให้ค่ะ
แมน เออใส่เสื้อเอวเออกางเกงเอวสูงนั่นแหละ
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ่จันที่ว่าจะใส่ได้อยู่นี่
ขอบคุณค่ะ
ๆนั่นล่ะเออมีตัวนี้ละ
เออนี่แหละตัวนี้แหละที่จันจะใส่ได้
ถ้าอยากมาด้วยนะคะ
เพราะมันใหญ่หน่อยอะนะคะ
มาด้วยนะคะ ปิดไว้แล้วค่ะปิดร้านค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
มันน้ำหนักตรงไหน
เป็นแบบเสื้อ
ตัวกวน
ตัว
มันเป็นเสืออย่างเดียวเดียวนะ อ๋อมันเป็นสาย
ก็เสื้อตัวข้างในแหละเออสายข้างในสายเดียวข้างในแล้วก็ใส่ตัวนี้คุ้มนะหมายถึงว่า ในนั้นหมดหรือยังคะ
หมดแล
โอ้หม้ดแล้วค่ะหมดแล้ว
ว ปิดปิดปิด
ซ่อนกระเป๋า
เออ
ปิดร้าน
หมดแล้วอุ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะเยอะมากๆเลย
เอาไปขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณพี่หน่อยนะคะขอบคุณขอบคุณค่ะน้องมิน
ขอบคุณเร็วๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้าหน่อย
ปิดร้าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะไอ้
ไอ้หนูปิด
อ่าฮะ
ใช่ไม่รู้ว่าพี่หน่อยจะส่งมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากๆเลยเพราะพี่หน่อยแบบว่า
ร้านแล้วนะ ร้าน
เพื่อนไอ้ยุ่งน่ะนะจ๊ะ
ตวงวัดตั้งตวง
ใส่เสือคุ้มก่อน <laughs> ถอดเสื้อตัวนั้นมันก็เลยออกนั่นละจ้ะก็เลยไอ้เอามาเปิดสู่ร้านร้านอยากเปิดถึงได้ตอนแรก
ร้านร้านอยากเปิด
เอออยากเปิดแห้งแห้งป้าเอามาเปิดหน่อยป้าเอาฉันเอาเปิดหนูอยากเบิ่งจนว่าปกตินั่งนอนแล้วนั่งอยากอะไร นั่งอยากเบิ่งนะพี่น้องก็เลยเอามาเปิดแล้วเหรอนะ
รถดัก
ลาพี่น้องไปแล้ววันนี้บัดนี้
ไปแล้วแม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่
แม่ค้าปิด
ขอบคุณค่ะ
หน่อย
แม่ค้าปิดร้านแล้ว
จ้า
เอาปิดร้านจ้าปิดร้านขอบหนูจะเอาสีไหน
ใช่
สีแดงหรือสีชมพู
สีอัน
สีอัน
แต่นี่มันเหมือนเหมือนสีเหมือนมันมันสีที่หนูมัน
ที่หนูมีเหรออ๋อมันตัวนี้มันสีเก่าที่มันมีเนี่ยหนูจะเอาตัวนี้ใช่ไหมทีนี้
แต่หนูเอาอันนี้มันน่ารักกว่ามันมีการ์ตูนติด
เออ อ๋อน่ารักกว่า
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหนูหุงนะเพราะว่ามันมันมันจะถูกลิขสิทธิ์
โอ้โห
อ๋อ
อย่าเพิ่งหุง
เอออย่าเพิ่งห่มเดี๋ยวมันจะถูกลิปสติกมาฉันมองมินนะโอเค
ค่ะ